สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องโชคดีดอน ยูทูบ นำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับ สำหรับท่านผู้ชมที่ฝากเงิน ธนาคารธกสบัญชีเล่มแดงครับบัญชีออมทรัพย์ทวีโชคฟังครับ เมื่อไหร่ธนาคารธกสจะมีการจับสลาก มอบโชคมอบรถยนต์มอบทองคำ รางวัลเงินฝากออมทรัพย์ทวีโชคนะครับสำหรับวันนี้จะมาเล่าให้ฟังครับ ธนาคารธกสจะมีการจับฉลาก มอบรางวัลเงินฝากออมทรัพย์ทวีโชคระดับจังหวัดนะครับ อีกครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ โดยจะจับฉลาก ในเดือนสิงหาคม สองห้าหกหก นี้อีกครั้งเดียวสุดท้ายนะครับ สิงหาคม สองห้าหกหก นี้ โดยปกติแล้วในการจับฉลากในแต่ละปีเขาจะจับฉลากตรงกับวันที่ห้าสิงหาคม แต่ว่าก็ไม่จับพร้อมกันทั้งประเทศวันที่ห้าสิงหาคมนะครับอาจจะมีบางสาขาบางจังหวัดจับจับก่อนห้าสิงหา บางสาขาบางจังหวัดจับหลังห้าสิงหาแต่ส่วนใหญ่ก็จะทำในวันที่ห้าสิงหาคมซึ่งจะเป็นการแจกรถยนต์ทองคำและรางวัลอื่นๆอีกมากมาย นะครับในวันที่ห้าสิงหาคมสองห้าหกหกจะเป็นการจับ ฉลากมอบโชครางวัลเงินฝากออมทรัพย์ทวีโชคครั้งสุดท้ายต่อไปจะไม่มีอีกเพราะว่าธกสได้มีการปรับเปลี่ยนเงื่อนไขปรับเปลี่ยนเงื่อนไขเงินฝากออมทรัพย์ทวีโชคให้เป็นไปตามให้เป็นไปตามประกาศธนาคารแห่งประเทศไทยโดยเริ่มหนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกหกนะครับ คือ บัญชีออมทรัพย์ทวีโชคนั้น จะได้ ดอกเบี้ยทบต้นเข้าเป็นเงินฝาก ปีละสองครั้งในเดือนมีนาคม และในเดือนกันยายนของทุกปี และใช้สมุดเงินฝากเล่มเดิมทำธุรกรรมทางเงินทางการเงินได้ตามปกติเริ่มหนึ่งกรกฎาคมเป็นต้นไป จะให้ดอกเบี้ยปีละสองครั้งทบเข้าเป็นเงินต้นให้เดือนมีนาและกันยา โดย ถ้ามีเงินฝากคงเหลือสิ้นวันต่ำกว่า สองพัน บาทจะได้อัตราดอกเบี้ยร้อยละ ศูนย์จุดสองห้า ต่อปีนะครับ ถ้ามียอด เงินฝากคงเหลือสิ้นวันตั้งแต่ สองพัน บาทขึ้นไปแต่ไม่ถึงหนึ่งล้านบาทอัตราดอกเบี้ยจะได้ร้อยละ ศูนย์จุดสามห้า ต่อปี ถ้ามียอดเงินฝากคงเหลือสิ้นวันตั้งแต่หนึ่งล้านบาทขึ้นไปอัตราดอกเบี้ยจะได้ร้อยละ ศูนย์จุดสี่ห้า ต่อปีนะครับซึ่งจะได้ดอกเบี้ยเพิ่มมากขึ้นตามขั้นบันไดถ้ามีเงินฝากฝากมากตามลำดับ ซึ่ง เงื่อนไขนี้ก็จะใช้หนึ่งกรกฎาคมสองหก สองห้าหกหกเป็นต้นไปและการจับสลาก มอบโชคจะมีการจับ ในเดือนสิงหาคมสองห้าหกหก เป็นการจับรางวัลระดับจังหวัดทุกจังหวัด และก็จะจับเป็นครั้งสุดท้ายต่อไปจะไม่มีการจับฉลากมอบโชครางวัลเงินฝากออมทรัพย์ทวีโชคอีก หลังจากจับแล้วในเดือนสิงหาคมสองห้าหกหกครับ สวัสดีครับ